ไคกาคุเป็นเด็กที่เคยอยู่ในวัดกับเกียวเม แต่มีวันหนึ่งเขาได้กลับค่ำเขาเลยเจออสูรโดยบังเอิญ อสูรนั้นจะกินเขา แต่เขาบอกว่าถ้าพาไปเจอคนอื่นได้โปรดอย่ากินเขา เขาทำข้อตกลงนี้และได้หนีออกจากวัดทำไมเขาถึงมาเป็นอสูร ไคกาคุได้มาเป็นอสูรเพราะว่าเขาได้ทำภารกิจแล้วได้เจอโคคุชิโบ เขากลัวจนตัวสั่น เขาไม่อยากยอมแพ้ เขาคิดว่าถ้าเรายังไม่ตาย เรายังไม่แพ้ เขาเชื่อว่าขอเพียงมีชีวิตอยู่ สักวันเขาต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่ จึงเลือกมาเป็นอสูร อุปนิสัยหยิ่งยโสเห็นแก่ตัว ชอบเหยียดคนอื่น ความสามารถและท่าปราณ ไคกาคุไม่สามารถใช้ท่าที่ 1 ได้ กระบวนท่าที่ 2 ฟ้าแลบในคิมหันฤดู เป็นการโจมตีต่อเนื่อง 5 ครั้งที่ตนใช้เป็นศูนย์กลาง เหวี่ยงดาบวาดเป็นครึ่งวงกลม กระบวนท่าที่ 3 ฝูงแมลงกระพือปีกดังกึกก้อง หมุนพลิกร่าง ปล่อยแรงโจมตีต่อเนื่องนับไม่ถ้วน กระบวนท่าที่ 4 ฟ้าคำรน เป็นการฟันด้วยความเร็วจากระยะไกล กระบวนท่าที่ 5 ฟ้าผ่าความร้อน การโจมตีนี้จะทำให้เกิดรอยเหมือนสายฟ้าที่เนื้อหนังและเผาเมื่อรวมกับมนต์อสูร เห็นอานุภาพยิ่งเพิ่มขึ้น กระบวนท่าที่ 6 นภากัปปนาตถึงจะโดนแค่ครั้งเดียวแต่การโจมตีนี้จะทำให้เกิดรอยแยกที่ร่างลุกลาม เป็นการโจมตีในแนวกว้างทำให้ยากแก่การหลบ วาระสุดท้ายของเขา ไคกาคุถึงแม้จะใช้กระบวนท่าได้หลากหลาย เหมือนจะถือไพ่เหนือกว่า แต่เซนิสึใช้กระบวนท่าที่ 7 กระบวนท่าใหม่ที่เขาคิดค้นในการตัดสินชี้ขาด เขาไม่ยอมรับความจริงว่าตนพ่ายแพ้ให้เซนิสึจนถึงวาระสุดท้ายก็ยังโกรธเกรี้ยวไม่พอใจ และสลายไปในวินาทีแห่งความตาย ถูกยูชิโร่ผู้สั่งสอนอย่างเย็นชาว่าผู้ที่ไม่เอื้อเฟื้อต่อผู้อื่นก็จะไม่ได้รับอะไรจากผู้อื่นเช่นกัน เช่นเดียวกันกับผู้ที่รับมอบโลภมาก สุดท้ายก็ไม่เหลือสิ่งใดและไม่สามารถให้กำเนิดสิ่งใดได้ ถ้าอยากฟังคลิปเต็มกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ครับ